เป็นอันมากสูญเสียเวลาทรัพย์สินเป็นอันมากมันก็ยังไม่เที่ยงตามที่เราต้องการมันยังไม่สุขตามที่เราต้องการมันยังไม่คงที่หาวอดตามที่เราต้องการมันก็ยังเปลี่ยนแปลงไปตามกฎดั้งเดิมของมันคือกฎตรลักษ์นั่นแหละ <c oughs> มาเป็นอย่างนี้ท่านให้ตั้งความเห็นถูกว่าอย่างไร แต่ชีวิตมีสองส่วนส่วนที่เป็นรูปกับส่วนที่เป็นนามส่วนที่เป็นกายส่วนที่จิตส่วนที่เป็นกายกับเป็นใจส่วนที่เป็นกายหรือเป็นรูปหรือเป็นสมมุติจะเป็นอันเดียวกันมันจะต้องตั้งอยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังรตาทั้งหมดไม่ว่ารูปที่เล็กที่สุดเป็นอนุเป็นอนุภาคเป็นปรมาณนก็ตามไม่ต้องแปลปุ่นเปลี่ยนแปลงแตกดับตลอดเวลา นะทีนี้ในหลักของอริยสัจว่าลูกหรือทุกนะหรือตัวที่เป็นวัตถุธาตุเนี่ยท่านบอกว่าต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจนะต้องศึกษาเรียนรู้เข้าใจทำวิจัยเพื่ออะไรเพื่อหาเหตุว่า <c oughs> ความทุกข์ความแปลปรวนความแตกดับมันมาจากไหน มันเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขบำบัดแก้ไขบำบัดเพื่อให้ทุกข์มันน้อยลงความแปรปรวนมันน้อยลงความแตกดับมันช้าลงนในฝ่ายรูปนะแต่ในส่วนของนามที่ไม่มีรูปคือตัวปรมัติคือความรู้สึกล้วนๆเนี่ยตัวนี้จะไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของตรลัษต กฎของตรรกเข้าไม่ถึงเพราะเนื่องจากมันเป็นปรมัติ์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันเพราะนักวิทยาศาสตร์เองเขาวิจัยได้แค่รูประดับต่างๆอยากกลางละเอียดประณีตลึกเป็นอนุเป็นอนุภาคเป็นปรมาณูเป็นนิวเคลียสซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ทําได้ระดับรูปแต่พอพระเจ้าท่านค้นพบว่าสิ่งที่มันพ้นจากรูปโดยสิ้นเชิงคือนามและการที่จิตของเราต้องรับเอา การแปลปวนเปลียป่ยนแปลงเป็นทุกของรูปเข้าไปเนะี่ยจิตก็ปลอยแปรปวนเปลียป่ยนแปลงไม่เที่ยงไปด้วยเป็นทุกไปด้วยเป็นเป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นสารไปด้วยจิตหรือนามชนิดนั้นดังนั้นผู้ปฏิบัติเบื้องต้นท่านจึงมุ่งให้แยกรูปกับนามให้ชัดก่อนแยกกายกับใจแยกสมมติออกจากปรมัตถ์ให้ชัดที่สุดแต่ว,ว่าแยกคือแยกรูปนามในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะเอาคนละส่วนคนละกอง เหมือนเราแยกสายไฟกับกระแสะไฟแยกอย่างไร <c oughs> ในส่วนสายไฟเนี่ยมันเหมือนรูปกระแสะไฟเหมือนน้ำวิธีการแยกโดยไปจับแยกไม่ได้เหมันไม่ใช่รูป <c oughs> เป็นพลังงานเป็นรูปของพลังงานคือกระแสะไฟถ้าในร่างกายของเราคือกระแสะความรู้สึกเเป็นรูปของพลังงานถ้าเราไม่ จับแยกกันคนละส่วนมันก็จะช็อตกันเพราะฉะนั้นการเดินสายไฟเราจะเห็นว่าเขาตีคู่กันไปแต่ว่ามีฉนวนกัน้นไม่ให้สายไฟคู่นั้นเข้าเข้าหากันถ้าเข้าหากันก็มันก็จะชอ็อตกายกับใจเหมือนกันถ้าเราแยกไม่ออกมันก็จะช็อตกันช็อตกันเพื่อเกิดการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแตกตับตลอดเวลาออกมาในรูปของความไม่สบายใจความพอใจความไม่พอใจความชอบใจความเสียใจความเศร้าใจการน้อยใจ อันนั้นไม่รอบว่ามันเกิดการชอดระหว่างรูปกับนามแล้ะแต่เราไม่รู้เพราะเราไม่เคยวิปัสนาเพราะนั้นดูวิปัสนาต้องแยกระหว่างรูปกับนามเนี่ยให้ชัดแต่ไม่ได้แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะให้อยู่คู่กันนั่นแหละแต่อย่าให้มันไปติดกันอย่าให้มันไหลถึงกันเท่านั้นเองถ้าไฟถ้ามีสายเดียวก็ไม่เวิร์กแต่ถ้ามันสายเดียวไปสองสายถ้ามันอยู่ติดกันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกต้องให้มันแยกกันให้ชัด ก็จะมีชนวนกัน้นอยู่ในระยะช่วงพอดีสายไฟทั้งสองคือขั้วบวกกับขั้วลบถ้าเป็นรูปเป็นนามก็ขั้วเกิดกับขั้วดับ,ดบต้องไปด้วยกันนะฮะเพราะนั้นมาทําวิปัสสนาเดียยกมือนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดตัวรู้อีกตัวหนึ่งตัว <c oughs> ร,รู้ดั้งเดิมที่เราทุกคนมีมาเรียกว่าตัวรู้ที่เกิดจากวิญญาณวิญญาณคือตัวรับรู้ามโดยธรรมชาติโดยสัญชาตญาณ แต่พอมันสร้างตัวรู้ตัวใหม่ขึ้นมาปั๊บตัวนี้ไปเรียกเป็นตัวยานแยกออกจากการรู้แบบสัญชาติยาน <c oughs> นะรู้แบบสัญชาติยานเหมือนกับไฟกระแสไฟกำลังเดิมของมันก็คือตัวดินน้ำโดนไฟกระแสน้ำมาปั่นเป็นไฟกระแส ห่านหินมาปั่นเป็นไฟกระแสะแสงอาทิตย์มาปั่นเป็นไฟกระแสะลมมาปั่นเป็นไฟนึกกำลังดั้งเดิมของมันพอมีการแปรพลังงานออกจากกระแสะหลักคือดินน้ำลมไฟออกมาเป็นกระแสะไฟฟ้าตัวรู้สึกตัวที่เรายกเหมือนกระแสะไฟฟ้าที่ถูกแยกออกมาจากพลังงานเดิมคือสัญชาตญาณมันแยกอย่างไรเวลายกมือแต่ละครั้งถ้าเราตั้งสติรู้ทุกครั้งไปตัววิญญาณก็จะเปลี่ยนเป็นญาณ เพราะวิญญาณมันทํางานกับรูปแต่ตัวยานมันทํากับนามหรือตรงนะเพราะฉะนั้นมันจึงเปลี่ยนถ้าทํางานกับรูปอยู่เรียกว่าสัญชาตญาณแต่พอมาทํางานกับตัวนามล้วนๆเรียกว่าปัญญาญาณหรือวิปัสนาญาณนะเพราะฉะนั้นผู้ใหม่ก็จึงต้องเพียรในการที่จะแยกตัวรู้ออกมาต่างหากเรื่อยๆอย่างมีระเบียบ <c oughs> ด้ในช่วงที่ยกมือหรือในช่วงที่เคลื่อนไหวเนี่ยเมือ่อใดเราเผลอเราเผลอคิดเผือปรุงแต่งนั้นหมายความรูกกับน้ำเข้าไปปนกันละเหมือนน้าใสๆเนี่ยมีอะไรตกไวเพราะน้ําก็จะเป็นน้ําที่ใช้ไม่ได้มีหยดมีฝุ่นมีผงเข้าไปแม้แต่เล็กน้อยขนาดไหนก็ตามน้ําก็จะถูกเขาเรียกปรุงแต่งมีคอดิชนันทันทีนหน้าที่ของเราก็คือจะต้อง ทำการรู้ตามกำหนดรู้ทุกต้องกำหนดรู้เพราะร่างกายเป็นที่ตั้งของทุกเพราะในการที่เราจะมีจิตเข้าไปกำหนดรู้นั้นน่ะมันเป็นการป้องกันไม่ให้ <c oughs> ทุกทางรูปเนะี่ยเพราะทุกรูปเนะี่ยมันทุกโดยธรรมชาติไม่ให้มันไหลไปถึงนามตัวรู้ที่เราทำอยู่นี้จึงเป็นตัวญาณปัญญาญาณปยา,ปยา,ปยาที่ไปกั้นกะระแส ของสัญชาติยานไม่ให้ไหลไปสู่จิตพอไหลไปสู่จิตเมืม่อ,หาามมาอไหร่มันสร้างอีกรูปหนึ่งเรียกว่านามมารูปมันชนะพอจะเข้าใจได้มันสร้างอีกรูปหนึ่งเรียกนามมารูปแต่มันอยู่กับกายนี่าเรแล้ว่ารูปนามพราไปสร้างมันไหลเข้าสู่จิตมันได้ชื่อหมายว่านามมารูปมันได้ออกมาเป็นความคิดและความรู้สึกพอใจไม่พอใจชอบหรือไม่ชอบถ้าเมื่อไหร่เกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจให้รู้ทันทีว่ารูป ความทุกข์ในรูปหลายข้อสูนามเรียบร้อยแล้ววิธีการเราจะต้องดิ้นรนออกให้ได้เพื่อการมากําหนดรู้สึกตัวชัดๆรู้สึกตัวชัดๆไอ้ตัวนึกก็ถอยห่หางออกไปตัวรูปก็แต่ถ้ารู้สึกตัวไม่เป็นรู้สึกตัวชัดขนาดไหนก็ยิ่งยิ่งเครียดยิ่งเกร็งยิ่งเต่งยิ่งตึงยิ่ง,งไม่สบายก็เป็นกระแสของสมถะไม่ใช่กระแสของวิปัสสนาครับเพราะสมถะใช้รูปเป็นอารมณ์แต่วิปัสสนานั้นใช้นามเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นสมถะจึงนําไปสู่มรรคผลที่ผ่านไม่ได้เพราะมันมีรูปอยู่ถึงแม้จะเป็นรูปละเอียดพวกชาทั้งหลาย,ยก็ยังเป็นรูปละเอียดจนกวาจะเป็นญาณถึงจะเป็นพ้นจากรูปชานในระดับต่างๆเพราะฉะนั้นทําไมพระพุทธเจ้าที่ไปศึกษากับอาราระดาบ,บุตรกาดบุตรที่จิตสงบสูงสุดแล้วสามารถห่อกนุนเดินอากาศและแสดงนี้นต่างๆได้ตามต้องการเนี่ยทำไมท่านจึงไม่ไม่พอใจในภาวะนั้นก็เพราะว่ามันมันยังมีรูปอยู่ ชาญนั้นยังเสื่อมอยู่เพราะมันมีรูปอยู่รูปนั้นก็ต้องเป็นไม่ว่ารูปนามหรือนามรูปก็ต้องเป็นไปตามกฎเดิมของมันคืออันนี้อย่างรูปขางหน้าตานั่นเองการยกลักษณะเนี่ยเราก็จะมีหลายๆรูปแบบเพื่ออะไรเพื่อให้ <c oughs> จิตของเราเนี่ยได้รับรู้หลายๆรูปแบบเพราะจิตของเรามันไม่ชอบความซ้ำซาก ไม่ชอบกันนิ่งอย่างเดียวมันจะต้องมีอารมณ์ไปที่เกาะเกี่ยวถ้าใช้รูปเป็นที่เกาะเกี่ยวอารมณ์ก็ออกมาเป็นสมถะเราจึงใช้ตัวรู้คือนามเป็นที่เกาะเกี่ยวนามที่เกิดจากเพราะฉะนั้นมือที่ยกนี้มันเป็นรูปก็จริงแต่เราไม่ได้เอาตัวรูปแต่เอาตัวนามคือความรู้สึกที่เกิดการยกไม่ได้เอาตัวตัวถ้าหากคนที่ยังไม่เข้าใจก็ต้อง เบื้องต้นน่ะทุกคนก็ไม่เข้าใจอยู่ดีก็เอาแขนเอามือที่ยกเนี่ยเป็นอารมณ์ก็รูปเป็นอารมณ์แต่พอทาบ่อยเข้าบ่อยเข้าได้รับการชี้แนะที่ถูกต้องมากขึ้นมากขึ้นมันก็เริ่มเห็นความรู้สึกของแขนกับแขนเนี่ยเป็นคนละส่วนเราก็ทดสอบไปเลยเอะถ้าเราไม่ยกมือเนี่ยความรู้สึกว่ายกมือมีไหม,มไม่มีพอเรายกมือปอความรู้สึกว่ายกมือมีถามว่าความรู้สึกที่รู้ว่ายกมือกับ มือหรือแขนที่ยกเป็นอันเดียวกันหรือคนละอันเนี่ยทุกต้องวิจัยทุกต้องวิเคราะห์ทุกต้องกําหนดรู้ปริยายะเป็นปริยายะกิจทุกต้องกำหนด,ยยนยยยหนดคือรู้อย่างนี้บางครั้งมันก็เป็นอันเดียวกันบางครั้งเป็นคนละอันสลับกันไปสลับกันเนี่ยถ้าสติเราไม่ชัดมันก็มือกับแขนเนี่ยรูปกับนามมันกลายเป็นอันเดียวกันก็เป็นสมถะไปแต่พอมีสติกำหนดรู้ชัดรู้ อาการของตัวรู้สึกล้วนๆที่ไม่ไม่สาคัญมันหมายว่ามีแขนอยู่เลยแต่เป็นตัวรู้รู้สึกล้วนๆตัวแขนเปลี่ยนเป็นตัวนามทั้งหมดที่คือความยากของมันเพราะฉะนั้นที่มันช้าเพราะว่าจิตของเราสลับไปสลับมาสลับเป็นอรูปเป็นอารมณ์สลับมาเป็นเอานามเป็นอารมณ์ท่านจึงใช้คําว่าปัญชานาติ คัจฉันตัวคัจฉามีติปัะชานาติทีตวัตวทีตัวมห ah ิติปัะชานาตินิสินนวานิสิน,นหิปัะชานาติสยานุวาสยานุมหิติปัะชานาติคําว่าปัะชานาติคือรู้ชัดๆรู้ทั่วๆรู้สึกรู้ชัดๆทั่วๆนั่นเองมันเป็นตัวนามล้วนๆรู้ชัดแล้วนามล้วนๆนี่ก่อให้เกิดเป็นปัญญาญยางนั่นไง ประชานติพอเราสวดธรรมวนะัฒเช้านั้นเกวรสัตุคขคัณฑะสันตติิรยาปัญญาเยธาติทำฉะไหนาการทําที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพุงปรากฏชัดเพราะว่าปัญญาแปลว่าปรากฏชัดในความหมายของส่วนที่เป็นนามือเป็นปรมัตแปลว่าปรากฏชัดปัญญาดนั้นปัญญาเยธามันขยายเป็นคำว่าประชานาติประชานาติขยายมาเป็น สัมปชัญญะสัมาายาใครมาเป็นปัญญาตัวเดียวกันแต่ว่ามันละเอียดละเอียดละเอียดกรองไปจนกระทั่งว่ามันเป็นอย่างไฟอะ่ะเมื่อก่อนเป็นไฟฐานมาเป็นไฟฟืนมาเป็นไฟเจ้บรายุมันเป็นไฟแรงเทียนไฟแรงเทียนต่ําสูงขึ้นไปตามลำดับยิ่งสูงขึ้นไปก็ยิ่งความถี่สูงความรู้สึกก็เหมือนกันความรู้สึกที่มีความละเอียดสูงความตัวรู้ยิ่งละเอียดสูงเลยตัวรู้ล้วก็ยิ่งบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อย เพราะนั้นท่านจึงแบ่งยานไว้ต่างๆยาน9ายาน16บหกยานสามอะไรพวกนี้ท่านแบ่งตามระดับความหยาบละเอียดของของตัวรู้น้ำมันนะออกมาข้างแรกเป็นน้ำมันดิบพอมากันเป็นน้ำมันล้วนเอาน้ำมันแล้วคนมาแบ่งเกรดอีกมันก๊าซมันเบนซินน้ำมันโซลาน้ำมันแอนโซฮอหนึ่งสองสามน้ำมันพีเมียมน้ำมัน อันรีไปแบ่งตามเกรดของความบริสุทธิ์ยานก็มันการแบ่งตามเกรดของความบริสุทธิ์ของของตัวรู้ตัวนั้นยิ่งมีพลังสะอาดบริสุทธิ์เท่าไหรน่น้ำมันไปก็ยิ่งมีกําลังสูงใช่ไหมแต่มีการปนเปื้อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกาลังก็ยิ่งต่ำจิตของเราถ้าตัวรู้มันเป็นตัวรู้ล้วน,วนๆเท่าไหร่ถ้ามีกําลังยานสูงถ้ามีตัวรู้นั้นมีการปนเปื้อนของรูปเข้าไปมันก็มีพลังต่บ ดังนั้นในส่วนที่รูปประทกับนมามธรรมมันแทบจะกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องเดียวกันแต่คนละรูปอันหนึ่งเป็นรูปของวัตถุอันหนึ่งเป็นรูปของพลังงานหรื <c oughs> อเอเนจีนั้นภาษาวิาทยาศาสตร์ีใช้คําว่าโมเลกุลกับเอเนจีลูกทั้งหมดไม่ว่าจาะลรงงานเป็นโมเลกุลพลังงานทั้งหมดคือเอเนจีนั้นเป็นนามนะ นั้นเมื่อเราเข้าใจคอนเซปต์การปฏิบัตินี้เราก็จะมาดัดแปลงการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยทุกอิเดียบดทม่ว่ายืนก็รู้ชัดไม่ว่านั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ไม่ใช่มารู้ชัดที่มือที่ยกอย่างเดียวนะรู้ชัดทุนเนื้อทุกตัวในร่างกายของเราขณะนั่งเนี่ยนอกจากมือยกแล้วมีอะไรอีกความหนักหน่วงอยู่ที่รีดบดที่เราทับอยู่ก็เป็นความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงที่กําลังกระทบร่างกายอยู่ก็เป็นความรู้สึก แต่เป็นความรู้สึกหนักที่กายหรือใจไปร่วมหนักด้วยเบาที่กายส่วนเดียวหรือใจไปร่วมเบาด้วยสบายที่กายส่วนเดียวหรือสบายที่ใจด้วยนี่คือข้อยากของมันถ้าเราไม่สังเกตไม่แยบคายเราก็ไปสําคัญความสบายกายก็เป็นความสบายจิตเราก็เสดความสบายจิตเวลาเหน็บชา หรือความหนักน่วงที่มันกดทับอยู่ที่เดียบทถ้าเราไม่สังเกตแบบแยบคายเราก็าไปเข้าใจว่าความหนักน่วงทงทับมันเป็นเราเรารู้สึกไม่สบายใจกับมันอันนี้ก็เรียกว่ามันเกิดการปนปลอมเข้าไปนะเพราะฉะนั้นเราจึงขยับหาให้ชัดว่าขณะที่เราหนักน่วงอะไรหนักน่วงกันแน่กายหรือใจรูปหรือนาม นี่มันเป็นวิธีของพระเถียนเป็นวิธีที่วิเศษมากเพราะทําให้เราสามารถปรับเปลี่ยนทดสอบได้ตลอดเวลาซึ่งต่างกับวิธีอื่นที่คุณจะต้องนั่งนิ่งๆอยู่ในอิริบทเดียวในท่าเดียวกดทับดับดิ่งอยู่กับความสงบความไม่รู้อะไรซึ่งมันก็เป็นธรรมเนียมต่อเนื่องกันมาของฤาษีฤาษีทั้งหลายชอบอะไรชอบหลับตาใช่ไหมเพราะจะเสพเพราะจิตมันอ่อนเพราะจิตอ่อนก็เสพความสมบุบ จิตคือจิตอ่อนก็เสพความสุขแต่คนที่จิตแข็งตาจะใสแป๊บเลยรองค์พ่อเห็นตาหลวงพ่อเทียนแทบจะไม่พับเลยนะแทบจะไม่กระดิกเลยท่านจะพับนานพับทีหนึ่งแต่คนจิตอ่อนจะพับบ่อยแล้วก็หลับสังเกตไหมเพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดมากระหว่างรูปกับนามแต่ถ้าเราปฏิบัติวิปัสสนานที่ปฏิบัติสมรารถนี่มันต่างกันสมรารถเราเน้น ความเป็นระเบียบความสำคัญของรูปแต่วิปัสนาเน้นความสำคัญของนามที่ออกมาในรูปของการตื่นรู้เบิกบานแต่สมถะจะออกมาในรูปความดับดิง่งนิ่งเงียบสงุกลึกก็เป็นสมถะทุกคนก็จะผ่านมาอย่างนั้นนะ่ะจนกว่าสามารถประคับประคองจิตให้ตื่นรู้เปิดอีซีทั้งหกให้บ่อยขึ้นกว้างขึ้นต่อเนื่องมากขึ้นจิตก็จะเข้มแข็งข,ขึ้นเรื่อยๆ ชีที่อ่อนแอมันเคยเสพสุขในความสงบน,นิ่งระดับดับดิ่งมันก็จะคลายตัวมานัาทิฏฐิก็จะคลายลงมานั่ทิฏฐิมันมาพร้อมกับการที่เราไปยึดไปเสพนั่นแหละแต่เมื่อการยึดการเสพมันคลายตัวลงทิฏฐิมานัาก็จะคลายลไปตามลาดับ,ดบมันมาด้วยกันซึ่งเป็นการตรัสรู้ที่อะไรที่มันเป็นวิเศษมากแต่คนที่ยังไม่เข้าใจชัดเจนในแง่ของสมาธิิก็สลับกันไปสลับกันมาอยู่นะ รู้บางนะบางสมถะ h บงวิปัส,สนาบางนะมันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ว่าเราต้องการอะไรจริงๆเราต้องการการตื่นรู้เบิกบานหรือเราต้องการสงบหลับตับดินงสงบหลับดับดิงเป็นลทัทธิของฤาษีเป็นเบื้องต้นของการปฏิบัติที่เรายังไม่รู้ก็ต้องตามมันไปก่อนแต่พอมาเรือภาวะตื่นรู้เบิกบานสะอาดส,ว,าสว่างสงบว่องไวสดใส ตื่นรู้อันนี้เป็นลักษณะของวิปัสสนาเป็นลักษณะของพุทธะซึ่งเราต้องการไปสู่เป้าหมายอันนั้นแต่เราก็ให้โอกาสกันว่าใม่ไมคุณจะอ่อนแออยู่บ้างในบาคครังมางค,งา,งคาวก็คุณก็ต้องรู้ว่าคุณอ่อนแอ่าไปสําคัญผิดว่าเราเข้มแข็งต้องยอมรับความเป็นจริงถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงคุณอ่อนแอแล้วคุณคิดว่าคุณเข้มแข็งเนะี่ยมันก็แก้ไขไม่ได้ละอันนั้นคือเรียกว่าสําคัญผิดเดียวเป็นมิจฉาทิฏฐิพัฒนายากอันนี้คือ ตัวที่สําคัญนั้นพระพุทธเจ้าท่านึงเน้นเน้นการตื่นรู้เนี่ยเป็นเป้าหมายของการปฏิบัติแล้วบรราสูน่นํำนำไปสู่ความเบิกบานความสุขเบิกบานก็สิ่งเป็นภาวะอะไรเป็นความสุขเป็นวิมุตติสุขใช่ไหมอ่าเป็นวิมุตติสุขเราต้องเป้าไปถูกเป้าหมายอน,นั้นนั้นหมายความว่าเราจะพ่อพ่อคุลกําลังของสติปัญญาพ่อคุลกําลังของสติสัมยาอย่างถูกต้อง คขาว่าอย่างถูกต้องคือไม่สําคัญว่ามันเป็นเราเป็นเขาทําให้มันรู้สึกสบายผ่อนคลายและต่อเนื่องอาการสําคัญคือคือผ่อนคลายตื่นรู้แบบผ่อนคลายนะไม่ใช่ตื่นรู้แบบเกรงเพ่งจ้องแต่เรื่องอกดหลับดับดิบ่งนิ่ง,งลึกนี่เราเราแทบจะไม่ให้ความสําคัญแต่คนไหนยังเสพอยู่ก็ถือว่าจิตเขาอ่อนอยู่ก็ต้องให้โอกาสเขา แต่สิปีหปีเปีคุณก็ยังทำเหมือนเดิมก็หมายความว่ามันไม่ใช่อ่อนธรรมดานะเป็นเป็นสำคัญผิดไปแล้วเพราะมันแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าเขาอ่อนแต่ว่ารู้สึกปรับปรุงแก้ไขได้นี่ก็เรียกว่าเออมีการพัฒนาได้สิ่งนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นเองเอามาว่าคนที่มีบุตรวาสนาพอสมควรที่จะตระหนักรู้แล้วการปรับเปลี่ยนตลอดเวลากับเรื่องนี้แต่คนที่วาสนาน้อยอยู่ก็คือว่าชัดเจ้างชันดในนี้ ได้แค่นี้ก็พอใจไอ้ตรงนี้มันก็ไม่พัฒนานะไม่พัฒนาดัะนั้นก็ไหนๆเรามาหันมาหันหัวขบวนมาทางนี้แล้วเนี่ยก็ไปให้ตลอดฟังที่หมายของว่าต้องศึกษาไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่ายั่งอย่าค่อยเขวอย่าสับสนอย่าลังเลหารายละเอียดมันไปเรื่อยๆ้ไปวิธีการอื่นแค่มันถูกต้องนะมันก็มาทางเดียวกันนี่แหละแต่ถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็ไปคนละทิศเราก็ต้องเกิดตามตตะหนักรู้ว่าคือมันมาลงรอยเดียวกันหรือเปล่า เมื่อมันลงรอยเดียวกันแล้วมันก็ไม่จําเป็นที่จะเปลี่ยนรนะูปแบบนั้นรูปแบบนี้เอารูปแบบวันนี้แต่ทําให้มันดีขึ้นแล้วก็สอบสวนตรวจสอบเราก็ไม่ได้สําคัญคิดว่าสิ่งนี้มันถูกต้องที่สุดแต่ว่ามันจะได้รับการตรวจสอบว่าเทียบกับหลักการเสมอหลักการของพุทธองค์ที่ตรัสไว้ว่าอย่างไรแล้วสิ่งที่ท่านนํามาสอนท่านสอนว่าอย่างไรแล้วสิ่งที่เราทำมันถูกต้องตามหลักหรือถูกต้องตามทิฏทิฐิเราก็มาตรวจสอบอย่างนี้ตั้งใจกับความก้าวหน้า บางคนกก้าวหน้าไวขึ้นอยู่กับว่าความแยบคายมีมากน้อยแค่ไหนบางคนก็ก้าวหน้าช้าคำว่าก้าวหน้าช้ามันเกี่ยวข้องกันหมดนะทำอะไรก็ยังไม่ถูกต้องท่าดีควคนคิดอะไรก็ยังไม่ถูกต้องท่าดีควรพูดอะไรก็ยังไม่ถูกต้องท่าทีควต้องมาปรับมาแก้มาไขกันอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าคนนั้นเข้าใจถูกต้องล้วจะพูดจะทําจะคิดอะไรมันเหมาะสมเหมาะเจาะถูกกาลเทศะไปหมดมันก็สัมพันธ์กันทั้งรูปทั้งน้มทั้งสมมติปรมัตต์่เราก็จะ ได้เข้าถึงสภาวะที่เราต้องการคือตื่นรู้เบิกบานหรืสมบูรณ์ภายในชีวิตนี้เราจะไม่ต้องมาเวียนไว่ายตายเกิดให้มันลำบากอีกว่างั้นเถิดนะเพราะนั้นช่วงเช้านี้เรา,าแชร์กันแค่นี้แล้วก็หลังจากนี้ไปเกาไปรับอาหาร,าหารเบา,าอาหารว่างไม่ใช่เป็นมื้อเป็นเวทอะไรเพราะรองท้องนิดหน่อยเพื่อได้ทําความเพียรอาหารหนักก็จะเป็นตอนกลางวันสิบโมงสิบเอ็โมง ราดททันไปนปฏิบัติแล้วก็ไปทําธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็ที่ไหนที่หน้าเป็นที่นั่งเหมาะเราก็พยายามแยกดูไปนั่งปฏิบัติข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ <c oughs> อย่าพยายามอยู่รวมกันเพราะเรามีเวลาน้อยแยกกันเอาไว้นั่งสร้างจังหวะของใครของมันตรงไหนเหมาะตรงไหนเดินตรงไหนเหมาะตรงไหนนั่งตรงไหนก็เอาเลยข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้แต่อย่าเสียเวลาเรื่องจุกจิกุกเล็กๆน้อยพยายามเซฟเวลาไว้สําหรับความเพี่ยนให้มากที่สุด ก็อ้นูโุทนากลับมาพมกัน